สวัสดีครับ อรุณสวัสดิ์ วันที่ สิบเก้า นะครับ วันนี้คลิปนี้จะมารายงานพูดถึงฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกคู่ที่หนึ่งนะครับ รอบรองชนะเลิศ เมื่อคืนนี้มีดึกๆนะครับตีหนึ่งมีฟูนิ คู่แรกนะครับฟูมิเนเซ่จากบราซิล ชนะ อานาลีนะครับ สองประตูต่อศูนย์โอ้ยแอดมินต้องขออภัยนะครับ อานาลี โรนัลโดกับมาเน่ไม่ได้อยู่อัลอาลีเนี่ยอยู่ อยู่สโมสรอัลนาเซอร์นะครับ แล้วก็ ไม่ค่อยได้ติดตามบอลซาอุเท่าไหร่นะครับ ต้องขออภัยอย่างสูง ก็สรุปก็คือฟูมิเนเซ่นะครับ เข้าไปยืนรอชิงชนะเลิศนะครับอัลอาลีจะไปชิงที่สามไหม จะไปชิงชนะเลิศ ในวันที่ ยี่สิบสามในระหว่างคู่ เนี่ยอันคู่ที่สองเนี่ยยังยังไม่ได้ยังไม่ได้แข่งเลยจะแข่งคืนนี้ครับอุราวะเรดแล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ คืนนี้ครับ ก็เอาใจช่วยนะครับ ส่งแรงเชียร์ให้อุราวะเรดให้พิชิตแมนเชสเตอร์ซิตี้และเหนือกว่านั้นขอให้เอกนิษฐ์ปัญญา เด็กไทยของเราเนี่ย ให้ได้ลงบ้างนะครับ ให้ได้สัมผัสเกมบ้างนะครับ ก็ ก็เอาใจช่วยนะครับ เอาใจช่วยจริงๆเลยครับ เอกนิษฐ์ปัญญาเนี่ย เป็นคนแรกตอนนั้นอายุ สิบหก มั้งที่ยิงเมืองทองได้อายุน้อยที่สุดเลย ต้องย้อนย้อนไปปี สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง ครับ เอกนิษฐ์ปัญญา เชียงรายยูไนเต็ดสมัยนั้น กวางซงมหาภัย เมืองทองไปเยือนแล้วก็ เอกนิษฐ์ปัญญา ฉายแววเลย ขอให้ขอให้เอกนิษฐ์ปัญญาโชคดีได้ได้ลงนะครับผมเอาใจช่วยครับแอดเอาใจช่วยจริงๆเชียร์เชียร์จริงๆเลย ก็สรุปสรุปนะครับฟูมิเนเซ่ชนะอานาลีไป สอง ประตูต่อศูนย์อูราวาเลสจะแข่งคืนนี้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้เวลาตีหนึ่ง ใครชนะเข้าไปชิงกับฟูมิเนเซ่นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับ มารายงานผลฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบสาม นะครับผม ก็ ขอใครที่เข้ามาชมคลิปนี้ก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำร่ำรวยทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ